เฮ้ยในที่
ทุกครั้งที่เราเล่นเราก็ได้ถามนี่หว่า เราเล่นปกติก็ได้ถามเรื่อยๆนี่หว่าแต่มันได้น้อย
อือฮึ อะไรเนี่ย ได้ตู้มาอีกแล้วอ่ะ อ้าว render เสร็จแล้วนี่หว่า
Maximum Speed
Maximum Maximum Speed เลยอ่ะ จอร์เจียอีกแล้วเหรอ
โอ้ tier 9ได้อยู่ อยู่กลาง tier กู tier 9กูพอสู้ได้อยู่
<laughs> โอ้โหแล้วมันอยู่ตรงนี้ด้วย โออามา อีก จอร์เจีย พอมเมิน อิสโมกอามากิวลาดิวอสต็อก
ว่าดิกูเน่าด้วย ดิกูเน่าจริงเนี่ยกูว่าเนี่ย หลบไม่เสร็จเลย
เน่า
ดิเนี่ยไอ้
เมื่อก่อนกูก็เป็นอย่างนั้นยิ้มกว่าจะโหลดเสร็จ ชิบหายเลยยิ้ม ฝั่งเรามีแค่4ลำแล้วว่าเราจะกันได้ไหม
ได้มั้ง
เฮเลนารูนมึงแล้วก็กู ตานี้ไม่มี CV ด้วยวะยิ้ม
ไม่มีใครสปอร์ตตัว
<laughs> แล้วฝั่งเราไม่มีดีสปอตเลยนะ
อีกคนละลำเนี่ย
เฮ้ย ไอ้ ตานี้มันมีไอ้พายุด้วยนี่หว่า โอ้โหเดี๋ยว ทำไมพอโมกับอิซุโมะมันหันหน้ามาทางนี้วะ จอร์เจีย โอ้โหใกล้ใกล้มาก
ใกล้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 
ใกล้มาก
ใกล้ใกล้เกินใกล้เกินไปใกล้เกินไปไอ้เหี้ย
ใกล้ใกล้เกินไป
กูเล็งไม่ถูกเลยไอ้เหี้ยใช่ไหม
เฮ้ย เล็งไม่ถูกเลยอ่ะ
เออไอ้เหี้ยได้ใกล้เกิน
ใกล้เกิน ใกล้เกินโอ้โหขนาดใกล้กูต้องเล็งเผื่อขนาดนี้ได้เลยอ่ะ
ใช่กูยังต้องเล็งเผื่อไงเมื่อกี้กูก็ว่าวไปแล้วเนี่ย
นี่เฮ้ยจี๊บเป็นคนเล็งมึง อามากิ
ใช่
อามากิเล็งมึง
ยิงจอร์เจียดู
แต่ เฮ้ยแต่มันยิงไปที่กูแล้วว่ะอามากิ อ้ายยา
กูได้หนึ่งสองลำ
โอ้ โอ้ จอร์เจอ้าว
เฮ้ยซีจอร์เจียซีไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่า ฮะ
จอร์เจียซีจอร์เจียติดซีโดนซีเหี้ย
เจ็บแล้วเหรอ
โอ้นั่นซีได้แค่นี้เหรอวะ
แล้วมัน
เออกูลืมไปมัน tier 9เนาะ
แล้วมันหายไปแล้วกูมุมกำลังดีเลยเฮ้ย โอ้ยกู iron sight ไปก็ได้ทุยไม่ใช่ iron sight ได้มาแค่นี้เองเหรอ โอ้ว่าต้องถอยแล้ววันเยี่ยม เอ้ยวลาดิวอสต็อก จอร์เจอยู่ไหนแล้ววะ
เฮ้ยมันเล็งเหี้ยไอ้ทั้งสองลำเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห แน่ อยู่ๆก็หาย แน่ติดเข่าซะด้วย นั่น เจ็บขอให้เจ็บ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 อย่า20,000เยี่ยม
โอ้ติดเข่าไอ้เหี้ย
<laughs> จอดเจี๊ย เฮ้ยมันโดนไป เยี่ยมมันจะแหกนะเยี่ยม
ไม่ได้มันติดเขา
โอ้ยโอ้โหเราให้ตรงนั้นสองลำวะหน้า วลาดิวอสต็อกกับเฮเลนากันเลย เอ้ย ยิ้มยิ้มอย่าเข้าไปยิ้มออกมาก่อน
กูจะเข้าไป
ใครจิใครเล็งกูวะ โอเคกูรู้แล้วใครเล็งกู อุ้ย เฮเลนาเอามาทำอะไรวะน่ะ ยิ้มเฮเลนาเปิดกาบปะน่ะ
กูก็เปิดการให้พวกแม่งเหมือนกันในห้าลำไอ้ลิงกูแล้ว
เดี๋ยวยิ้มกลับมา <laughs> กลับมา โอ้เฮเลนางั้น
ห้าลำลิงกูโอ้ my god
พูดยิงเลยแล้วกันโอ้ห้าลำยิ้ม <laughs> มันต้องมีความกล้าระดับไหนวะเหี้ย หายตัวได้ไหมนะยิ้ม เฮ้ยวาลาดิวอสต็อกเลง
เอ้ยมันขึ้นว่าเพลง
ฮะ
แต่ทำไมเริ่มไปรถวะ
มันคือ
เดี๋ยว
ว่าเพนน่ะ
เฮ้ยแบบ
อุ้ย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 
เหี้ยแต่เริ่มไม่ลดไอ้เหี้ย เวลาเดียวต็อกอะไอ้เหี้ย
มันคือว่าเพน
เฮ้ย เออ เหี้ยกูงง ไอ้กูเอาใหม่ดิอ่ะ
อ่ะ
เหี้ยมันแปลกๆไอ้เหี้ยเดี๋ยว
โอ้โหเด้งสี่เลยเหรอ
ไอ้เด้งสี่โอเคเหมือนกันไอ้เหี้ย
เด้งสี่ที่เด้งนี่คือโดนป้อมมันหมดเลยเว้ยยิ้ม ฮะ แล้วมันเปิดกาบจริงกูแล้ว ฮะ แต่มันยิงกูเข้าว่ะแต่กูยิงมันไม่เข้า ไอ้เจ้ยแต่โกงเกินไปแล้ว
ก็แตกเลยไอ้สัตว์เนี่ย
เออ ยิ้มอย่ายิ้ม <laughs> มีคนเล็กมึงกี่คนเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ฮะสองเหลือหนึ่งแล้ว
เฮ้ยวาลาดิวอสต็อกโอ้ อะไรของมึงเนี่ยวาลาดิวอสต็อก เฮ้ย6,000อย่างนั้นเหรอฮะ
เฮ้ยมึงเมินเรืออามากิเหรอ
6,000 อย่างนั้นเหรอ เอ้ย
ชี้ไปดิสัตว์
มึงเปิด 6,000 เลยเปิดกราบเหรอ
เฮ้ยมึง เปิดกลางให้อามากิเหรอ ฮะ
<laughs> เปิดกราบอย่างนั้นเหรอ <laughs> เกือบแตก <laughs> ฮ่าฮ่า เจ้ากล้าเปิดกราบอย่างนั้นเหรอ ไอ้จิ๊บจัดการปิดฉาก
ไม่ต้องอะไร
ไม่ใช่มึงด้วย
ยังไม่ยิงที่ไหน
โอเคพายุมาแล้วยิ้ม
ไปแล้ว โอเคกูสบายใจแล้วเหี้ย
<laughs>
กูรอฮิวดีกว่า
โอเคโอเคโอเค
เฮียไม่ไหวแล้วเฮียโอ้โหเล่นกูสามลำมันหนีกูได้ไงเนี่ยมันดีทิกกูได้ไงวะ
มันยังนี่ไม่หมดไง เอ้ระยะไกลระยะ
อิซุโมะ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเห็นแล้ว โอ้ ระยะการมองมันยังไม่ลดดีอ่ะเฮ้ยเฮ้ยบัฟฟาโลเฮ้ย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 กูไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยเสนอยิงเลยไม่ทันได้เหี้ย
เฮ้ยมันเล็งสามลำไอ้เหี้ย สามลำเล็งกู
ไอ้ กูเล็งบัฟฟาโลไม่ทันเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อไหร่พายุจะมา
มันมาแล้ว แต่ระยะการอยากจะโดนอยู่ ระยะการมองมันค่อยๆลดเว้ย โอเค โอเคเราไปซ้ายเหรอยิบ
จะแตกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไหนวะ
ได้เลยถ้ากูไม่
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยิ้มยังได้อยู่
สายกูก็เดทนอนเลยอ่ะ เออกูดำนะเนี่ย
ดำ โอ้ โหค้นหาเสียงใต้น้ำกันเลยเฮ้ยเดี๋ยวใครไปอยู่ตรงนู้นวะน่ะเยี่ยมใครไปอยู่ขวาสุดวะ อินดี้ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอเคระยะมองเห็นน้อยแล้วสบายใจ
<laughs> มีเวลาให้ยิ้มฟื้นตัว <laughs>
กูว่ากูได้เดทนอนแน่เลยไอ้เหี้ยตอนนี้สัตว์เนี่ย
ถ้ามึงรอดนะ โอ้โหเฮ้ยยิบจะไปขวาจริงดิ ยิบกูให้มึงคิดอีกที <laughs> มึงจะไปทางนั้นจริงๆดิยิบ
อันนี้ไอ้เจ้าคนที่เห็นกูมีแค่ลำสองลำละไว้อะ
<laughs> อ๋อไม่ได้เห็นทีเดียวใช่ไหม
เขาเห็นทีเดียวหมดเว้ย
โอเค กูไปกับมึงก็ได้
เดี๋ยวมีอะไรกูก็หักกลับเลย
<laughs> หักกลับ เฮ้ยเลยพิฆาตเฮ้ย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 
ข้างหน้ามีดีๆด้วยเหี้ย รอเลยเผื่อดีๆโผล่มาข้างหน้ากูกูจะรอแม่งก่อนเลย
โอเค
เฮ้ยทางขวาขวาก่อนขวาก่อนผมมัน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ว่าพอเมิน
จ้า
โอ้ ยิงเลย มาเลยเดี๋ยวปืนลองกูจะเจาะไม่เข้ากูโดนไข่วะเนี่ย เฮ้ยมันจะปล่อยต่อใส่กูยิ้มใช่เลยยิ้มใช่เลยลดความเร็วยิ้มลดความเร็วลดความเร็ว มันจะปล่อยต่อมาทางนี้ยิ้ม ใช่เลยยิ้มใช่เลย ลดความเร็ว เย้
เฮียกูโหลด
ฮะ
กูโหลดกูโหลด
ไอ้เยี่ยมึงหลุดละ
กูหลุดตอนเจอเรือพอดีไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ย
ตั้งนานทำไมไม่หลุดว่ากูแตกยังเนี่ย
ยัง แต่อีกคงอีกไม่นาน <laughs> โอ้ยอามากิ <laughs> ยิ้มกูมึงตายแล้วยิ้มแตกมึงแตกแน่นอนยิ้ม
โอ้
มึงแตกแน่นอน แน่นอนละยิ้มเรื่องจริงไม่ติงนางอ้าวพอเมล
ทำไมมึงไม่ออโต้เล่นให้กูเดี๋ยววะไอ้เหี้ยบอดนี้ถ้าเกิดกูหลุดเนี่ยฮะจะให้กูยิงทำไมเนี่ย
นายหี ว้าย โอ้โห
มาแล้ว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 
บังอาจขนาดนั้นเลยเหรอพอเมลฮะ
เรือมันอยู่ไหนวะเฮียอ๋ออย่างงี้ไอ้
เรือมันอยู่นู่นนี่ ใครมันยิงอะไรกูวะ
โอ้ยมึงไล่สัตว์อ่ะพอเมินไอ้เหี้ยโอ้ยมึง
เอาปืนลองเอาอะไรเราเอามากี่เอ้า
เอากูกลับมาเอากูได้คิวด้วยเอา
สวยเยี่ยม
เอาเหี้ยอะไรเนี่ยเกิดที่อะไรขึ้นเนี่ยกูงงไปแล้วเนี่ย
ยิงไปเต้ยิง
ยิงยอ
โอ้ยไม่ใช่หมายถึงปืนกูเนี่ยยิงไปสิ ยิงไป
อูเท อูเท กูรอดด้วยเหี้ย
มาไอ้ยิ้มได้คิว
กูรอดด้วยเหี้ย
แอบ alive
ไม่เป็นไร กูรอดด้วยเหี้ย กูเลี้ยวออกเลยเหี้ยเอาเหี้ย
โอ้ เย่
รอด
ไอ้ยิ้ม แต่แม่งรอดเฉย
กูกลับมาทันเว้ย เด็ดนอนไอ้สัส
ไอ้เนี่ยรอด เรือประจันบานใหญ่ เฮ้ยเฮเลนามันเอาเรื่องมายิ้ม
โอ้โหเหี้ย เอาว่ะ เอาไว้เหี้ย เลย
อะไรของมึงเนี่ยเคอร์เฟิร์สอะไรของมึงเนี่ย เอ้ยไม่ใช่เคอร์เฟิร์สดิเดอะกอฟเดอะกอฟเฮ้ยพูดผิดเนาะ
ไอ้
ไม่นะ